โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Syla the Coder นะครับ เป็นช่องสำหรับ เขียน EA ด้วยภาษา MQL ไฟว์ เนาะ ซึ่งในวิดีโอนี้นะครับ เราจะมา เรียกใช้งาน Indicator MACD กันนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับ <coughs> คอนเซปต์การเรียกใช้งาน Indicator เนี่ยก็ ก็คล้ายๆกันไม่คล้ายๆครับ ก็เป็นน่าจะเป็น pattern นี้เลยแหละครับ ก็คือสร้าง array ขึ้นมา แล้วก็ set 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 array as series นะครับ แล้วก็ copy ลง buffer แล้วก็ยัด buffer กลับเข้าไปที่ตัวแปร แล้วก็เอาตัวแปรไปใช้งานนะครับ สำหรับวิดีโอนี้เป็นการใช้งาน MACD นะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับ ตอนแรกก็สร้างตัวแปร array double นะครับ ที่ชื่อว่า MACD นะครับ ที่เป็น array นะครับ โอเค แล้วก็ทำการ array set as series นะครับ set ตัวไหนนะครับ ก็คือ set MACD นี่แหละ ให้เป็นค่า true นะครับ โอเค แล้วก็ตัวต่อไปก็ทำการ ประกาศสร้างตัวแปรที่เป็น integer นะครับ ชื่อว่า MACD def แล้วกันนะครับ define นะครับ อ่า ตั้งเป็น def MACD def MACD นะครับ เท่ากับ IMACD ครับ อันนี้ก็เหมือนกับเราใช้งานครับ อันแรกนะครับ ตัวแปรแรกที่ผ่านออกไปก็คือ symbol name นะครับ ใช้งานกับคู่เงินไหนนะครับ ใช้งานกับ เราจะเทรดอะไรนะครับ อันนี้ก็ ใช้ symbol นะครับ เปิดหน้าต่างไหนอยู่ก็เทรดคู่นั้นนะครับ period นะครับ time frame ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ period current นะครับ เปิด time frame ไหนอยู่ก็ให้ใช้ time frame นั้นนะครับ แล้วก็ fast EMA นะครับ EMA เร็วนะครับ ใช้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ใช้ สิบสอง นะครับ แล้วก็ slow EMA นะครับ EMA เส้นช้านะครับ ใช้เท่าไหร่นะครับ ใช้ ยี่สิบหก นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ setting ของแต่ละคนนะครับ ว่าจะ set set indicator กันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ signal period นะครับ เอาไว้ที่ เก้า นะครับ แล้วก็เอาค่าไหนมาคำนวณนะครับ ก็คือเอาค่า close มาคำนวณนะครับ price close นะครับ ราคาปิดเอามาคำนวณนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เอาค่า def MACD เนี่ย copy ลง ไว้ใน buffer นะครับ copy buffer นะครับ ที่ชื่อว่า def def MACD นะครับ เอาในตำแหน่งศูนย์นะครับ สตาร์ทที่ตำแหน่งศูนย์นะครับ เขาสามนะครับ แล้วก็เอาไปไว้ไหนนะครับ เอาไปไว้ใน MACD นะครับ แล้วก็จบนะครับ แล้วก็สร้างตัวแปร double ชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ขึ้นมาเรียกใช้งานครับ อันนี้ขอตั้งชื่อว่า use MACD แล้วกันนะครับ เท่ากับ อ่า เท่ากับ MACD นะครับ ใน array ที่ศูนย์นะครับ โอเค ประมาณนี้ ก็ลอง compile ดูมี error หรือเปล่านะครับ ไม่มี error นะครับ ทำการคอมเมนต์ขึ้นไปแสดงโชว์บนหน้าจอนะครับ เท่ากับ use MACD นะครับ ลอง compile ดูนะครับ นี่มาดูที่หน้าต่างของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น MACD นะครับ เท่ากับ ศูนย์ สาม สาม นะครับ อ่า delete ไป ลองเอา MACD มาดูนะครับว่ามีค่าเท่ากันหรือเปล่า สิบสอง ยี่สิบหก เก้า นะครับ MACD นะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามสองหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็ ศูนย์จุดสามสองหนึ่ง ครับ อ่า อันนี้ก็ทศนิยมเยอะไปนะครับ เราก็ทำการ normalize มันนะครับ เหมือนวิดีโอที่แล้วนะครับ ก็ทำการ normalize double normalize double ตัวนี้ให้เหลือทศนิยม สี่ ตำแหน่งนะครับ โอเค compile ตึ๊บ มาดูนี่ครับ ศูนย์จุดสามหนึ่งหก ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง สามศูนย์เก้า โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การเรียกใช้งาน MACD นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจหรือชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดแชร์ด้วยก็ดีนะครับ โอเคครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ